พอยัง พอแล้วใช่ไหม
อร่อยไหมลูก ยาหยีอร่อยไหม
แกะหน่อย
เปะใช่ไหมเปะเดี๋ยวค่อยแกะลูก แกะที่บ้าน แกะหน่อยแกะหน่อย
หน่อย
แกะหน่อย
แกะ
เดี๋ยวค่อยแกะที่บ้าน แกะไปแล้วก็ไม่มีถุงใส่ลืมเอาถุงมาด้วยลูก
จะแกะหน่อย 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 จะแกะ
ไว้แกะไว้แกะ
เดี๋ยวไปแกะที่บ้าน
เดี๋ยวแกะที่บ้านแกะที่บ้าน
ว้าว
แกะที่บ้านแกะที่บ้านอย่าลูก ไหนหน้าตาเป็นไง
ไปเหอะ มาก็ไม่ได้วิ่งเล่น
วิ่งดิหนูวิ่งเลย มันคืออะไรบอกที่ลูก บอกสิ ไหนมาดูดิ มันเป็นยังไงเปะอะ
เจ็บจับได้
เป็ดกับกาบใช่ไหม เป็ดกับกาบใช่ไหมของใคร ของใครลูก เป็ดของใคร
ตาจ๋า
เป็ดของใคร
ตาแกะหน่อย
เดี๋ยวค่อยแกะที่บ้านลูก ให้เยนุดูด้วย ถ่ายรูปให้เยนุดูนี่มีเป็ดด้วย น้องมีเป็ด เดี๋ยวมันพัง ไปยังลูกถามยายหยีด้วยนี่ ยายหยีไปยัง ยายหยีไปยัง
ถ้ากลับบ้านจะแกะให้
กลับยัง จะกลับยังลูก
ถ้าไม่กลับก็เล่นไม่ได้